โอเค วันนี้เราจะมาทำกับข้าวกินเองนะฮะ ซึ่งมันจะมีเมนูอะไรเนี่ย เดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่านิววันนี้โชว์ฝีมือเองเลย เป็นเมนูข้าวที่จะกินนะฮะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะกินกัน ให้หมดอันนี้เลย ทำเอง กินปะ กินดิ เอาช้อนมา